สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer 3 Kane's Wrath กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และในวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมประเภททีมนะ ซึ่งเป็นทีม 2-2 นะอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Rectopolis นะครับผม ซึ่งในวันนี้นะครับเราอยู่กับคุณอันนี้ Zigzag นะฮะเล่นเป็น Reaper 17 นะฮะสีชมพูนะครับอยู่ฝั่งขวาบนนะฮะส่วนทีมของเขานะครับที่เพิ่งสร้างเครนอยู่ ในบ้านฝั่งสีชมพูนะก็คือคุณเปียโร431นะเล่นเป็น nod นะครับผม ส่วนทีมงานฝั่งล่างนะครับ ตรงนี้ Insomniac นะเล่นเป็น gdi นะ gdi สีฟ้านะครับ ส่วนตรงนี้นะสีเหลือง อะไรเอ่ย Leonidas 777 Reaper 17 นะฮะสีเหลืองนะครับผมซึ่ง Reaper เนี่ยก็จะเป็นฝ่ายย่อยของ scrin นะที่นานๆที่จะได้เห็นคนเล่นนะ หอกลั่นแร่ มาพร้อมกับหุ่นเก็บแร่เพื่อเก็บเกี่ยวทรัพยากรแปลงรูปและเก็บสะสม tiberium ฝั่ง scrin จะไม่มีไซโลไว้เก็บ แร่ tiberium นะ แล้ว เสียงอะไรอ๋อ สร้างขึ้นมาแล้วก็ขายทิ้งนะเพื่อเอา buzzer นะผึ้งอสูร buzzer นะอันนี้คือ <laughs> ผมไม่ค่อยชอบคำแปลมันดูยาวไปมันดูฟุ่มเฟือยนะ <laughs> ผึ้งอสูร buzzer ทหารราบพื้นฐานได้เปรียบกับทหารราบ ความสามารถเคลียร์สิ่งก่อสร้างที่มี unit ประจำการอยู่รวมเข้ากับยานพาหนะของ scrin นั่นแหละ ประมาณนี้นะฝั่งสีชมพูไว้ไงครับโอเคเปิด warp sphere มาแล้วนะ ซึ่งมันก็คือโรงรถนั่นเองนะครับ สร้างตัวเก็บแร่ขึ้นมาก่อนเลยนะReaper นี่ตัวเก็บแร่นี่จะมีสนามพลังห่อหุ้มนะนี่ไงรถเก็บเกี่ยวหุ้มสนามพลังนะใช้คำว่ารถ <laughs> ตรงนี้ไหมครับ buzzer เข้าไปแล้ว ก็ scout อยู่นะฝั่งสีชมพูเปิดโรงเก็บแร่มีอีกหนึ่งโรงนะส่วนฝั่งสีม่วง ตอนนี้ โรงประกอบยานรบมาแล้วนะครับ แล้วตรงนี้ไหมครับ หลุมหลบภัยส่ง หน่วยทหารราบเข้าไปนะ มันก็คือบังเกอร์แหละภาษาอังกฤษนะตรงนี้โอ้เอาเข้าไปอีกนะเอ๊ะเดี๋ยวนะ เอาตรงนี้ไม่มีบังเกอร์ไว้ป้องกันโอเคฝั่งสีฟ้าเข้ามาแบบชิวๆเลยนะรถสำรวจพิทบูลมาแล้วนะครับผม พิทบูล 1 2 3 4 5 คันนะฮะแล้วตรงนี้ว่าไงเนี่ยอ๋อ buzzer ไม่ใช่แค่ buzzer นะมี seeker เข้ามาด้วยนะฝั่งสีเหลืองแล้วก็โดนยิงพังไปนะเรียบร้อย แล้วตรงนี้ไว้ครับพิทบูลเข้ามาโอ้โหมายิงรถเก็บแร่นะฮะ เน้นๆเลยนะฮะฝั่ง gdi นี่สามารถ จริงๆทั้ง gdi ทั้ง nod นะฮะสามารถ harass รถเก็บแร่ได้ง่ายๆเลยนะในช่วงต้นเกมในการสร้าง unit เคลื่อนที่ไวอย่างพิทบูลนะครับ หรือไม่ก็มอไซค์จู่โจมนะ Attack Bike นั่นแหละ นะครับผมจังหวะนี้บึ้มนะครับตูมไปอีกแล้ว โอเคแล้วตรงนี้ว่ายังไงครับ บึ้มไปอีกแล้วนะฮะ จังหวะนี้พิทบูอ๋อพิทบูสามารถยิงขึ้นมาบนนี้ได้อยู่นะ โอเคระยะยิงพอดีอยู่นะแล้วตรงนี้ฝั่งสีชมพูกำลังจะไปช่วยเพื่อนนะแต่ว่าช่วยไม่ไหวนะครับ เห็นศัตรูกำลังวิ่งไป ทางบ้านตัวเองนะครับต้องย้าย Seeker เข้ามานะฮะรถถังค้นหานะ ชื่อภาษาไทยนะครับแปลตรงตัวเป๊ะเลยนะ Seeker แต่ว่าเข้าใจได้นะมันเป็น unit ที่เอาไว้ตรวจจับล่องหนได้ด้วยนะนี่ไงตรวจจับล่องหนจริงๆยานพาหนะขนาดเบาได้เปรียบกับยานพาหนะและอากาศยานใช่มันยิง air unit ได้ด้วยนะ แล้วใคร ping อะไรเนี่ยอ๋อซิกแซกซิกแซกนี่คือใครสีชมพูนะ รวมตัวความสามารถรวมตัวกับ Buzzer อัปเกรดสนามพลังเบาศูนย์ประสาทส่วนกลางปืนกระสุนผลึกศูนย์ค้นคว้าเทคโนโลยีอ๋อใช่ แล้วตรงนี้อ้าวฝั่งสีชมพูโอ้โหเป็นฝั่งที่มาขยายฐานตรงนี้ก่อนนะสีเหลืองก็กำลังตามมานะ ตรงนี้ว่ายังไงครับโอ้โหแล้วพิทบูก็ยังจะตามมา harass อยู่นะจังหวะนี้ รู้สึกว่าฝั่งสีฟ้าจะ ping บอกเพื่อนนะ ให้สีเหลืองขึ้นมาแจมนะ ได้ไหมไม่ทราบเลยไงครับตัวเก็บแร่ ผมว่าแตกอ่ะ เรียบร้อยบึ้มนะฮะไม่รอด ตรงนี้ Disintegrator โดรนไล่ล่านะ โดรนไล่ล่า ชื่อภาษาอังกฤษคือ Disintegrator แปลไม่ตรงตัวนะ อ่ะฝั่งสีเหลืองนะครับโอ้หุ่นรบผลึกมาแล้วนะครับผม Charge Walker นะ มาพร้อมกับ Disintegrator กับ Seeker นะฮะบางทีผมอาจจะเรียกชื่อไทยนะก็ขอให้เข้าใจตรงกันนะครับว่าประมาณนี้นะครับ หุ่นรบผลึก รถถังค้นหาแล้วโดรนไล่ล่าก็เข้าไปเลยฮะอันนี้เป็น unit ต่อต้าน สิ่งยานพาหนะและสิ่งก่อสร้างนะฮะจังหวะนี้โอ้โห scrin ใส่กันแบบสนุกสนานมากแล้วตรงนี้อะไรนี่พิทบู2คันโอเค แล้วฝั่งสีเหลืองมาวาง MCV ตรงนี้นะครับ เตรียมขยายฐานนะแต่ว่าจังหวะนี้ผมว่าฝั่งสีชมพูนี่แตกแน่นอนครับ หมายถึงตัวเก็บแร่นะแตกไปแล้วนะสีชมพูกับสีเหลืองนี่เป็น Reaper เหมือนกันนะเพราะฉะนั้น unit ก็จะเหมือนกันเป๊ะเลยนะ ตรงนี้ว่าไงครับเข้ามา เอ๊ะแล้ว unit ฝั่งไอ้ unit ยานเกราะถ้าอยู่ในกองแร่มันฮิวไม่ได้เนาะ ตรงนี้ว่าไงเนี่ย มี Buzzer ออกมาอ๋ออันนี้เป็น Buzzer ที่ออกมาจากรังผึ้งอสูร Buzzer นะ Buzzer Hive นะ ควบคุมไม่ได้นะครับ ก็ไปทำ damage ให้กับยานเกราะมันก็จะเข้าน้อยนะแล้วในขณะเดียวกันตรงนี้ว่าครับ Buzzer เข้าไปในบังเกอร์โดนไล่ออกมานะ โอ้โหแล้วตรงนี้เอาแล้วฝั่งสีฟ้าเขาทำอะไรเนี่ยอ๋อสีฟ้ากำลังสร้างกองทัพอยู่นะรถถัง Predator มาแล้วนะ Predator สถานีก่อสร้างโอเคมาสร้างโรงกลั่นแร่นะจุดนี้นะส่วนฝั่งสีม่วงทำอะไรกับฝั่งสีม่วง ฮะสีม่วงกองทัพอยู่ไหนหมดสีม่วงคุณไม่มาช่วยเพื่อนหน่อยเหรอ หรืออย่างไร ไหนเขาดูซิฝั่งสีม่วงนี่เขาชื่ออะไรนะ อ๋อสีม่วง สีม่วงตังหมดโอ้โห น่าสงสารนะ แล้วจังหวะนี้ว่ายังไงฝั่งสีเหลือง ตอนนี้มีคริสตัล tiberium สีเขียวมีอยู่กองหนึ่งนะเนี่ย แล้วก็ไม่เก็บด้วยแล้วตัวเก็บแร่ไปไหนสีเหลืองอ๋อน่าจะมาอ๋ออพยพมาเก็บแร่ตรงนี้นะ โอเค แบบนี้ดีอยู่อย่างหนึ่งตรงที่กองแร่สำหรับขยายฐานเนี่ยมันมีเพียงพอสำหรับผู้เล่นทั้ง4คนเลยนะ ก็ไม่ต้องแย่งกันก็ได้นะแต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีชมพูลงมาอีกแล้วนะไอ้สีชมพูเพิ่งจะลงมานะ พูดอะไรวะเนี่ย อ่ะนั่นแหละครับแล้วฝั่งสีฟ้าว่ายังไงเอ่ยเก็บแร่อย่างเพลิดเพลินเลยนะ แล้วสีม่วงเขาไม่มาขยายฐานสักทีเหรอ ตังหมดนะฮะเนี่ยแล้วตรงนี้รถเก็บแร่มีอยู่2คันโอ้โห ดูเดือดเลยอ่ะตรงนี้ว่าไง Devourer Tank มาแล้วนะฮะ รถถังบดขยี้โอ้โหชื่อไทยดุดันมากนะ สามารถดูดแร่มาเพิ่ม damage ให้กับตัวเองได้นะครับ ตรงนี้ไว้ครับ Gunwalker บึ้มไปแล้วนะหุ่นรบผลึก เอ้ย Charge Walker ชื่อภาษาอังกฤษชื่อ Charge Walker นะ ตรงนี้อ้าวฝั่งสีฟ้าปืนใหญ่คลื่นเสียงมาแล้วนะฮะ Sonic Emitter นะฮะชื่อภาษาอังกฤษนะครับ แต่ก็บึ้มไปนะโอ้โห ตรงจังหวะนี้ว่าไงฝั่งสีเหลืองอาจสร้าง Devourer ขึ้นมาด้วยเช่นกันนะฮะ รถถังบดขยี้นะฮะ <laughs> ตรงนี้ใครเรียกอะไรเนี่ยป้อมอัศนีใช่ผมชอบมากเลย <laughs> ผมชอบชื่อนี้มากเลยนะป้อมอัศนีเนี่ยชื่อมันดูเท่ดีนะ ชื่ออะไรนะ Lightning Spike นะฮะ ป้อมอัศนี <laughs> แล้วก็มีอีกอันหนึ่งอ่ะไอ้อะไรนะ Storm Column อ่ะอันนี้ก็จะใช้ชื่อภาษาไทยว่าเสาอัศนีด้วยนะผมจำได้ แล้วนี่อะไรเนี่ยศูนย์ค้นคว้าเทคโนโลยีเอาไปเปิด Tech Tier 3นะนี่ศูนย์ประสาทส่วนกลาง สามารถ research สนามพลังเบา เพิ่มสนามพลังให้กับ Seeker และปืนหุ่นรบผลึก อ๋อ หุ่นรบผลึกกับหุ่นอะไรนะ หุ่นรบปืนเหรอ Gunwalker กับ Charge Walker แหละพูดง่ายๆนะ ตรงนี้ป้อมอัศนีของฝั่งสีเหลืองแตกเรียบร้อยนะ damage มันน้อยนะเอาจริงๆ คือ summon ลงมาแล้วแบบไม่ค่อยคุ้มค่ากับเงินสักเท่าไหร่นะ พูดถึงแล้วมันใช้เงินเท่าไหร่ 1,500 ถ้าคุณจะใช้ขนาดนั้นนะผมว่าคุณใช้อันนี้ดีกว่านะนี่ไงเสาอัศนีนะ มันยังจะ มีประโยชน์เยอะกว่านะ <laughs> แต่ว่าป้อมอัศนีเนี่ยข้อดีคือมันวางตรงไหนก็ได้ไงว่าแต่คุณมองเห็นนะ และในขณะเดียวกันนะครับฝั่งสี ฟ้านะครับผมมา drop อะไรครับ drop รถใช่ไหมไม่ใช่รถแต่เป็นทีม sniper โอ้โห unit ที่นานๆที่จะได้เห็นนะเนี่ย ตรงนี้เอาเครื่องบินร่วง โอ้โห sniper team โอเคตรงนี้ทีมเหลืออยู่คนเดียวตรงนี้เสียง Hexapod นี่ไง หุ่นกวาดล้าง Hexapod นะฮะ Eradicator Hexapod เป็นชื่อที่ดูเท่มากนะฮะ ตรงนี้อะไรเครื่องบินออก้า เครื่องบินรบออก้ามาแล้วแล้วตรงนี้ ฝั่งสีเหลืองขายป้อมเอ้ยสีฟ้าขายป้อมทิ้งนะขายแล้วได้คนด้วย นะแล้วตรงนี้ฝั่งสีชมพูนี่โอ้โห อลังการมากนะ แล้วฝั่งสีม่วงเขาทำอะไรเนี่ย เขาไม่ไปบุกเหรอ <chuckles> หรือว่าตัวเองกำลังจะโดนบุกเองนี้หรือเปล่า ตรงนี้ อันนี้ของใครเนี่ย อ๋อ สีเหลืองนะ เครื่องเร่งการเจริญเติบโต วางไว้กลางสนาม tiberium ความสามารถเพิ่มอัตราการฟื้นฟูของสนามแร่ tiberium ให้ระดับการเพิ่มของทรัพยากรลื่นไหลขึ้น ก็คือได้เงินเรื่อยๆแหละพูดง่าย เหมือนกับยึดเสาขุดเจาะ tiberium ไอ้แท่นขุดเจาะแหละ <chuckles> Tiberium Spike แล้วตอนนี้ฝั่งสีชมพูก็มาอีกรอบหนึ่งแล้วนะฮะ แต่ว่าคราวนี้นี่ไปใส่กับฝั่งสีฟ้านะครับ ซึ่งฝั่งสีฟ้า ยังไงครับ ก็กันได้อยู่นะ สีเหลืองขึ้นมาแจมนะครับผม นี่คือวิธีการเล่น Hexapod ที่ถูกต้องนะ ก็คือคุณต้องสร้าง Corruptor ขึ้นมา heal มันนะ พลังโจมตีของ Corruptor เนี่ยมันจะ heal unit scrin พวกเดียวกันนะ แต่ว่าถ้ายิงใส่ scrin ที่เป็นศัตรูนี่ก็จะเป็นการทำ damage นะ ตรงนี้ ว่าไงฝั่งสีชมพู โอ้โห มาณจุดนี้อีกนะฮะ สีฟ้าต้องเอาออก้ามายิงถล่มนะครับ เรียบร้อยพังนะฮะ สร้างหุ่นทำลายล้าง tripod ของ Ripper ฝั่งสีชมพูยิงทิ้งเลยนะครับ ป้องกันไม่ให้ศัตรูเอา Engineer เข้ามายึดได้นะฮะ ตรงนี้รถถังล่องหนของฝั่งสีม่วง เอาไว้สอยเครื่องบินได้ดีมากเลยนะ แต่ตอนนี้เอา โดนทหารยิงโอเค ถอยกลับออกไปแล้วตอนนี้ โอ้โห ฝั่งสีชมพู อ้าว เสีย Hexapod ไปแล้วนะครับผม โอ้โห เสียดายมากเลย เป็น unit ราคาแพงนะ เป็น epic unit ของฝั่ง Scrin นะฮะ ตรงนี้ว่าไง เหมือนว่าสีม่วงนี่ก็จะเริ่มมาแจมได้แล้วนะ นี่ไง มีรถถังล่องหนมาสองคันเนาะ โอเค 2 คันนะ แล้วตรงนี้ว่าไง รถเก็บแร่ แล้วเขาไม่มาขยายโรงเก็บแร่ด้วยเหรอ คงไม่แล้วฮะ ดูทรงเพราะว่าล้อมรั้วแล้วเรียบร้อย โอ้โห ทำไปทำไมเนี่ย จริงๆมันเปลืองเงินนะ จังหวะนี้นี่คือให้ฝั่งสีชมพูมาคุ้มกันตรงนี้ก็ได้ แล้วตัวเองก็ย้าย MCV มากลางโรงเก็บแร่ตรงนี้ก็ได้นะ มาสร้างโรงเก็บแร่ตรงนี้ก็ได้ แต่เขาก็ไม่ทำนะ ฝั่งสีม่วงนะ แล้วตอนนี้สีชมพูนี่ก็ปิงบอกเพื่อนนะครับ ว่าให้เพื่อนในโจมตีนะครับ โอ้โห รถถังบดขยี้แตกหนึ่งนะ คือรถถังล่องหนเนี่ย มันยิงรัวนะฮะ damage นี่จะเยอะนะ damage ในการโจมตีทีหนึ่งนี่จะเยอะมากนะ เยอะกว่า Scorpion อีกนะ รถถังยิงแล้วนี่ hit and run นะ ได้เปรียบกับยานพาหนะและอากาศยาน และฝั่งสีฟ้าเขาก็จะเอาทหาร วิ่งผ่าน ทุ่งแร่ tiberium ทำไมครับเนี่ย ทหารเผ่ามนุษย์มันเหยียบแร่ไม่ได้นะ มัน damage นะครับ เว้นแต่ฝั่ง Nod นะ มันมีอัปเกรดทำให้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่มีเอฟเฟกต์นั่นแหละ ตรงนี้ว่ายังไงครับ ผมว่ามันนานเพราะว่าฝั่งสีม่วงไม่เข้ามาจัดการอะไรสักทีนี่แหละ ตรงนี้โอ้โหหน่วยไรเฟิลอัดแตกหนึ่งแล้วตรงนี้เอาไม่มีมุมยิงนะ โอเคขึ้นมาตรงนี้มีมุมยิงแล้ว เรียบร้อย แตกสิฮะลักษณะนี้แล้วฝั่งสีฟ้า ตรงนี้มี sniper นะครับ ทีม sniper เอารถถังไล่เหยียบเลยฮะ ว่าไงครับทีม sniper คนนี้ยังอยู่นะ ฐานราบขั้นสูงได้ผลดีกับทหารเขาสามารถล่องหนชี้เป้าให้ Juggernaut เรียกยานขนส่ง แต่ Juggernaut ถ้าไม่มีก็ใช้ skill นี้ไม่ได้แล้วตรงนี้ว่าไงครับฝั่งสีฟ้าสีเหลืองเด่น hexapod ด้วยนะ กระหน่ำ summer sale ฝั่งสีเหลืองผมว่าสีเหลืองไม่ไหวอะกระหน่ำ โดนกระหน่ำยิงซะขนาดนี้นะโอ้โหสีชมพูจำนวน unit tripod เยอะเกินไปนะ แล้ว tripod ไม่ดูดแร่มาใช้เหรอ ก็คงจะเช่นนั้นแล้วตรงนี้ฝั่งสีม่วงว่ายังไงครับ ก็ยังไม่มีอะไรโอ้จรวดนิวเคลียร์มาแล้วนะวิหารแห่งน็อต นะเป็นอะไรที่อลังการมาก ผมชอบนี้นะมาตรการตอบโต้ด้วย master computer นะฮะเรดาร์และอาคารที่โดน EMP จะกลับคืนสู่สถานะปกติ นั่นแหละ เอาไว้เคาน์เตอร์ EMP นะแต่ว่าใช้ได้กับ เรดาร์และอาคารนะ ก็คือยานเกราะที่โดน EMP แล้ว stun นี่ก็ใช้ไม่ได้นะแล้วตรงนี้อะไรนี่ช่อง warp chasm โอ้โหคุณแปลอย่างนี้เลยนะแล้วก็บึ้มไปนะฝั่งสีเหลืองนี่ก็สร้าง hexapod ไม่ได้แล้วครับ GG ฮะฝั่งสีเหลือง ไม่เหลืออะไรนะครับผมโอ้เหลือ warp sphere กับประตูมิติตรงนี้อยู่นะ แต่ก็น่าจะไม่มีประโยชน์แล้วครับจังหวะนี้ เรียบร้อยครับพังไปนะฮะโพรงสลายพลังอันนี้ก็ไม่น่าจะรอดนะครับ แล้วก็บึ้มนะฮะเรียบร้อยครับผมฝั่งสีเหลืองไปแล้วนะฮะเลโอนาร์ดัส777นะครับผม โอ้โหตอนนี้เหลือแต่สีฟ้านะสีฟ้าเขาชื่ออะไรนะ Insomniac นะฮะ แล้วก็ตูมไปนะครับผม ตรงนี้ไว้ครับสั่งออก้ายิงถล่มนะเป็น Support Power นะ GG ครับฝั่งสีฟ้าตรงนี้สถานีก่อสร้างก็โดนรุมยิงอยู่นะ แตกไปเรียบร้อยเพราะว่าขายทิ้งเนี่ยแล้วตรงนี้ว่าไงครับยานขนส่งจะมา drop อะไรเอ่ย โอ้โหแล้วยังไม่ทันได้ landing เลยครับบึ้มแล้วโอ้มา drop รถนะฮะ ล้อแตะพื้นปุ๊บพังปั๊บเลยนะ ตรงนี้ยังไงครับถ้าอากาศยานสนามบินแหละผมจะชอบเรียกว่าสนามบินนะ ตรงนี้วิศวกร มาได้เยี่ยงไร แตกนะฮะ ทหารเข้ามาเรียบร้อยครับ พังยับเยินนะจังหวะนี้ ตอนนี้ฝั่งสีฟ้าก็ โอเคไม่เหลือทหาร gdi แล้วนะเหลือแค่ตรงนี้นะครับแต่สุดท้ายแล้วก็ได้กดยอมแพ้ไปอยู่ดีนะ คุณต้าน2ทัพไม่ไหวแน่ๆนะ โอ้โหอย่างดูเดือดแล้วคุณดูจำนวน unit นะฝั่งสีชมพูนี่คืออย่างเยอะเลยนะ ทีมงานฝั่งล่างไม่สามารถที่จะไป harass ฝั่งสีชมพูได้อย่างมีประสิทธิภาพนะ เพราะว่าเอาจริงๆคือช่วงแรกๆในฝั่งสีฟ้าเนี่ยเขาก็ไปสนใจกับฝั่งสีม่วงนะ แล้วก็ปล่อยให้ คุณซิกแซกฝั่งสีชมพูเนี่ยฟาร์มจนอลังการได้นะ ก็เลยทำให้ผลสรุป ก็คือชัยชนะได้ตกเป็นของคุณเปียโร431ฝั่งสีม่วงและคุณซิกแซกสีชมพูนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอจะเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ